ผู้รับชมและก็รับฟังทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ เก้า ของเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันจันทร์นะ เป็นวันทำงานของข้าราชการ ส่วนงานต่างๆที่ <coughs> ได้ ทำงานกัน แต่วันอังคารก็จะเป็นวันหยุด วันอังคารเป็นวัน รัฐธรรมนูญนะ ก็จะหยุดราชการอีกหนึ่งวันนะ อันนี้ก็ว่ากันไป แต่ในที่สุดวันจะหยุดเวลาจะหยุด อายุของเราก็ไม่ได้หยุดตามนั้น มันก็ไปตาม สภาวะนั้น จะเป็นวันหยุดหรือไม่หยุดเราก็ เดินไปข้างหน้า นะ เพราะฉะนั้นเรา มีชีวิตอยู่ ก็ ทำหน้าที่ ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่า เราได้รับหน้าที่เป็น ข้าราชการเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นครู หรือเป็นนักการทำงานหรือ ทำงานอะไรก็ตามก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด อันนั้นก็คือเป็นการ ทำให้ตัวเองเข้มแข็งและมีจุดยืนมีชีวิตที่ยั่งยืน เพราะการทำการงานเป็นเรื่องของ การบริหารกายด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของการได้มาซึ่งปัจจัยเงินทองนะ นั้นพระพุทธองค์ทรงสอนให้ให้เราเข้าใจว่า ขยันหาก็ต้องขยันเก็บด้วยนะ ทำอย่างไรให้รายจ่ายน้อยกว่า รายรับให้ได้นะ ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะการงานที่เรากระทำไปก็เป็นประโยชน์ นะมีโทรศัพท์ ครับหลวงพ่อ
คุณสุนทร
ครับ
วันที่สิบเอ็ด ตอนสี่โมงนิมนต์ อ่า มาร่วมมัน ยก เสา ยังไง ยกเสาเอกเสาโทรวมในเด้อ
ครับตอน
ทั้งหมดนั่นแหละทุกลูก
ตอนเช้าใช่ไหมครับ
ตอนเช้าสี่โมงเช้าที่ที่
ครับ ครับครับครับ
หมดหมดทุกลูกนั่นแหละ
ครับแต่ผมไม่ได้ร่วมเพราะผมจะไปตัดไหม
อ่าบริเวณครูบานั่นแหละ
ครับครับครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบครับ ครับ
โอ้จักเบอร์ว่า หลวงพ่อน้องย่อบ่เลย
มีอยู่หลวงพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งไลน์ให้ครับ ครับครับครับ มีภารกิจ <laughs> หลวงพ่อเพิ่น จะสร้างกุฏินะที่วัดหนองไข่นกนะ นิมนต์ไปร่วมยกเสาเอก ในโดยรวมของอาตมาเองก็ดีขึ้นเยอะนะ อาการปวดก็ ก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็ถ้าพูดถึงหนักหนาก็ไม่หนักละลดลงไปเยอะ ประกอบกับแผลที่ ที่มีอยู่ก็เริ่มหายลง เลือดที่มันคลั่งหรือเรียกว่าเลือดชั่วเลือดไม่ดีที่ มันเกิดขึ้นตามแขนตามหัวไหล่ มันก็เริ่มจางลงนะ ก็มีแต่ความเจ็บปวดเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็น ส่วนแผลก็หายมากหายดีขึ้นนะ อันนี้ก็ ญาติโยมทั้งหลายก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ อามาก็ดีขึ้น หลายหลายเปอร์เซ็นต์ละนะ แล้วก็วันที่สิบเอ็ดหมอก็นัดไปดึง staple ออก ว่าเย็บอาตมาใช้มันแม็กเนี่ยแม็ก staple เหล็กยิง <laughs> ยิงต่อกระดูกนะ ยี่สิบกว่าแม็กนะถึงกับ แผลใหญ่นะ <coughs> อันนี้ก็ว่ากันไป เพราะว่าชีวิต ไม่มีใครอยากประสบปัญหา ที่ต้องเจ็บป่วย แต่ว่า เมื่อถึงคราวเจ็บป่วยมันก็ต้องเป็น ในความรู้สึกของอาตมา เราพยายามฝึก สวดมนต์ฝึก สาธยายมนต์ฝึกเดินฝึกนั่ง ฝึกเจริญอานาปานสตินะ พอถึงคราวเจ็บป่วยนี่ก็ ก็บางทีก็เอาไม่ได้เพราะว่าความเจ็บปวดมันรุนแรง ถึงยังไงก็เอาไม่ได้ก็ต้องเอานะเพราะว่า ไม่มีหนทางแล้วนะ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่าเนี่ยยามป่วยไข้หรือ ประสบความเจ็บปวดแล้วการจะนึกถึงคำสอนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ แต่ว่าเมื่อเราทำไว้บ่อยๆทำเรื่อยๆทำจนเป็นนิสัย มันทำได้นะ ถึงคราวเจ็บป่วยเราก็นึกถึงคำสอนพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าได้นะ ถึงแม้จะล้มลงไปฟุบลงไป ตั้งสติให้ดีนะอาตมานี่ก็สลบนะก็ตีไปฟุบ นะก็คอยตั้งใจลุกขึ้นประคองแขนนะ ซึ่งไม่มีใครมาช่วยเลยเพราะว่าแต่ละรูปแต่ละคนก็ตกใจกันไปหมด ตัวเองเนี่ยยืนขึ้นแล้วก็ตั้งสติ มันยังเดินไม่ได้เพราะว่าเลือดมันไป ไปไปคลั่งอยู่ตรงที่ส่วนที่มันเสีย แต่เราก็มีสตินะเดินตั้งใจให้ดีนะ แต่อยู่กับลมไม่ได้ก็อยู่กับการเจ็บปวดแทนอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถท่องพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณท่อง อิติปิโสท่อง อะไรมนต์ต่างๆที่เรามีเนี่ยท่องได้หมดแหละปฏิจจสมุปบาทอะไรอย่างเงี้ย เมื่อนอนไม่หลับมันปวดมากก็ท่องท่องเหล่านี้นะ ก็เป็นที่อยู่ของจิตได้นะ ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะ อันนี้ก็ให้โยมทั้งหลายทำตอนที่ยังไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยพยายามภาวนา ให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกให้บ่อยๆเมื่อมันหลุดไปเอา ก็เอาใหม่อีกอย่างเงี้ย อาจจะหลุดไปที่เจ็บปวดหรือหลุดไปที่ความคิด ที่เป็นไปฝ่ายอดีตหรือเป็นไปฝ่ายอนาคตเอาเอาใหม่เอาใหม่ตั้งท่าใหม่ทำไปเรื่อยๆโยม พอถึงจุดจุดหนึ่งมันก็คุ้นชินเอง พอถึงเวลาจะคิดอะไรเขาก็บอกให้กลับมามันก็จะกลับมาโดยเร็ว เหมือนญาติโยมขังสุนัขหรือแมว ขังบ่อยๆขังบ่อยๆนะเข้า เวลาเราเปิดให้มันออกไปแล้วบอกเอ้ากลับเข้ากรงมันก็กลับเข้ากรงได้ง่าย จิตเราก็เหมือนกันเมื่อเราฝึกฝน อยู่กับลมหรืออยู่กับองค์ภาวนา ถ้าสายครูบาอาจารย์ก็ภาวนาพุทโธก็พุทโธให้มันแน่นๆนะ จะเป็นสัมมาอรหังก็สัมมาอรหังให้แน่นๆยุบหนอพองหนอก็ยุบหนอพองหนอให้มันแน่นๆอย่างเงี้ย หรือจะเจริญอานาปานสติ อานาแปลว่าเอาลมนี่แหละหายใจเข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้นให้มันรู้อย่างเงี้ย มันก็ช่วยได้โยมอาการเจ็บปวดแสนสาหัสก็ ก็ก็บางทีก็ไม่ปวดเลยอย่างเงี้ย แต่ว่า สภาพ ความเจ็บปวดหรือความหดหู่มันจะเกิดขึ้นเหมือนกันเมื่อ เราเคยเป็นคนดีๆอยู่ๆก็กลายเป็น คนพิการต้องรอให้คนอื่นมา ช่วยอุ้มขึ้นนั่งขึ้นนอนการเดินการเหินอะไรลำบากหมดนะ อันนี้ก็เราก็ต้องทำใจนะ เพราะชีวิตก็เป็นอย่างนี้นะ อาตมาว่าหลายหลายหลายคนหลายๆท่านไม่ ไม่มีใครปรารถนา ในหลักคำสอนพุทธเจ้าทรงสอนว่าภิกษุเธอจงรีบทำซะนะ สิ่งใดที่ยังไม่ถึงไม่ได้ก็รีบทำให้มันได้ซะ สมาธิยังทำไม่ได้ก็ฝึกทำให้มันได้นะ ฌานยังไม่ได้ก็ฝึกทำให้มันได้ฌานนะ พอถึงคราวเจ็บป่วยถึงคราวที่ เกิดนะทะเลาะวิวาทกันเกิดสงครามเกิด บิณฑบาตได้ลำบาก เกิดชาวบ้านทะเลาะกันเกิดพระทะเลาะกันพอถึงตอนนั้นแล้วเราก็มีธรรมอยู่แล้ว มันจะทะเลาะกันยังไงเราก็มีธรรมอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ที่พระองค์ทรงตรัสว่า <coughs> ให้หมู่ภิกษุนี้เจริญนะ เพราะเมื่อเราเจริญกระทำให้มากเรานั่นแหละจะเป็นผู้ ที่อยู่ได้กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ตลอด มันไม่มีหรอกที่ว่ามันจะอยู่คงที่นะ ฉะนั้นยามเจ็บป่วยนี่ก็มัน พอเจ็บแล้วมันจะตายแล้วเนี่ย <laughs> มันมีช่องเดียวนะ <coughs> คือหายก็รอดไม่หายก็ตายอย่างเงี้ย อันไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันก็มีความเสี่ยงทั้งหมดทั้งสิ้นนะ เสี่ยงที่จะติดเชื้อเสี่ยงที่จะ เป็นอย่างอื่นนะ แต่เมื่อเรามีสติดีมีจิตใจดี เข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งไม่อ่อนแอ มันก็ช่วยได้โยช่วยได้ร่างกายป่วยมันก็ช่วยให้หายเร็วได้นะ มาก็เกือบสองอาทิตย์มาแล้วมั้งสองอาทิตย์ สองอาทิตย์แล้วฮะเพราะมาป่วยตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าพฤศจิกาเนาะ ก็มาถึงวันนี้ก็วันที่สิบก็สองอาทิตย์กว่าเกือบสามอาทิตย์นะฮะ อันนี้ก็ ถามว่าดีก็ก็ดีขึ้นนะส่วนจิตใจก็ก็ดีก็เข้มแข็งไม่ไม่หวาดหวั่น เพราะว่าเรารู้มาแน่นอนแล้วว่าเราก็ต้องเผชิญปัญหา อย่างใดอย่างหนึ่งในชีวิตถ้าเราไม่เป็นอย่างนี้มันก็อาจจะเป็นอย่างอื่นนะ ในชีวิตอาตมานี้ไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาลเลยนะ มาอยู่ที่นี่ที่อุบลก็สิบสี่ปี ไม่เคยไปนอนโรงพยาบาล เพิ่งไปนอนเมื่อนี่แหละครั้งแรกเลย ไปนอนอยู่หนึ่งอาทิตย์ <laughs> ไม่ไม่ชอบโรงพยาบาลกลัวโรงพยาบาลนะ แต่เมื่อเป็นอย่างนี้ในที่สุดก็ต้องยอมอย่างเงี้ย เพราะมันไม่มีวิธีอื่นถ้า สมัยโบราณก็จะมีคนเป่าต่อกระดูกได้แต่เดี๋ยวนี้มัน คนเป่าเรื่องต่อกระดูกมันมันหายากแล้วนะ เพราะเป็นช่วงปลายแถว ของสิ่งความเชื่อความอะไรทั้งหลายมันก็ลดน้อยลงไป ประกอบกับวิถีชีวิตของเราก็เปลี่ยนไป การกินการอยู่การ บริโภคหรือการไปมาหาสู่ก็ก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว เดี๋ยวนี้โยมจะอยู่ไกลแค่ไหนก็เหมือนอยู่ใกล้ขนาดอยู่สหรัฐอเมริกา อยู่ประเทศอื่นๆออสเตรเลียหรืออะไรก็เป็นเหมือนอยู่ใกล้กันนะ อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าวิถีชีวิตถึงแม้ตัวจะอยู่ไกลแต่ว่า เราสามารถพูดคุยกันได้เหมือนอยู่ใกล้ๆนะ อย่างมาเนี่ยอยู่อุบลนะโยมผ่านอยู่กำแพงเพชร ก็คอยติดตามถามข่าวฟังข่าวดูอยู่นะ ก็อยู่ได้นะก็เข้าใจกันว่าเราเป็นเหมือนคนอยู่ใกล้ๆนะ ซึ่งตอนนี้ยายแก้วก็ดีขึ้นแล้วนะยายแก้วนี่เนี่ยเป็นทุกข์หนักกว่าอาตมานะ <laughs> จะตายให้ได้เลยไม่กินข้าวกินน้ำนะ อันนั้นคือความความคิดความรู้สึกของแม่นะ ก็ไม่มีใครละก็สองแม่ลูกนี่แหละนะ <laughs> ไม่รู้ว่าใครจะไปใครไปใครจะไปก่อนกันนะ เราก็ทำความดี มีโอกาสได้สร้างสรรค์วัดวาอารามได้ สงเคราะห์ญาติโยมได้เผยแผ่ธรรม ได้ปฏิบัติธรรมนะช่วงเจ็บป่วย พักฟื้นรักษาตัวก็เป็นโอกาสปฏิบัติธรรมไป เพราะไม่รับกิจนอกนะเพราะว่าไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็ดีนะมากว่า มีโอกาสเดินก็เดินมีโอกาสนั่งก็นั่งเจ็บก็ดูความเจ็บไปอย่างเงี้ย ก็ ญาติโยมทั้งหลายก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะธรรมะก็ดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็ถือว่า หายใจได้เต็มปอดขึ้นเพราะว่า เส้นลังที่เต้านม แผลลังกับที่มันคันเจ็บปวดมันเริ่มดีขึ้น เมื่อก่อนนู้นหายใจไม่ได้เพราะมันจะชนกับเส้นตอนนี้พอ หายใจขึ้นมาหน่อยมันก็มาแทงเหมือนเข็มแทงนะ เพราะว่าตรงนี้กับเส้นกับกระดูกที่หัวไหล่มันไปอันเดียวกัน เส้นมันถึงกันนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้เนี่ยเรา จะต้องพบกับความแก่ความเจ็บความตายการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ซึ่งจะต้องเป็นไปอย่างนี้นะ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ก็หมั่นให้ทานหมั่นทำบุญ หมั่นสมาทานศีลหมั่นเจริญสมถภาวนา ก็มีแค่นี้โยมจะไปเอาอะไรอีก เรามีทานมีศีลมีภาวนาก็ชีวิตก็ไม่ตกต่ำหรอก ถึงแม้กายนี้จะต้องแตกสลายไปเรา ถ้ายังละสังโยชน์ทั้งห้าไม่ได้เราก็อาจจะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็อาจจะไปเกิดที่ดีกว่านี้อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะขอให้จิตใจเนี่ยเข้มแข็ง นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ดีๆ เหตุปัจจัยเหล่านี้แหละก็ทำให้เราการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นเยอะนะ ญาติโยมหรือผู้ที่มาเยี่ยมชมก็จะได้ไม่ไม่หวั่นวิตก ถ้าเราอ่อนแอซบเซา มันก็ไม่ดีนะ เมื่อเรามีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมีอานาปานสติ มีกายคตาสติอยู่เสมอเสมอเนี่ย ก็ไม่กลัวตายหรอกโยม <laughs> ก็ขออนุโมทนา วันนี้บ้านสวนตาละก็เข้ามาโอ้ขออนุโมทนา มีความปรารถนาดีนะ ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆละตามเหตุตามปัจจัยนะ ก็ ญาติโยมทั้งหลายที่มาเยี่ยมชมทางเฟซก็เยอะเหมือนกัน เจ็ดแปดร้อย คนนะให้กำลังใจนะ อาตมาก็ต้องขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยความปรารถนาดีที่ท่านส่งมา ก็ขอความปรารถนาดีทุกท่านนะที่ส่งมา ก็จงกลับตอบสนองให้ท่านทั้งหลายนั่นแหละประสบแต่ความสุข ความสมปรารถนาและสูงสุดให้มีดวงตาเห็นธรรมของพระพุทธเจ้านะ ก็ขออนุโมทนานะวันนี้มีทั้งหมด สี่ท่านด้วยกันนะที่ขึ้นมา หลังจากได้ห่างเหินไปนานนะ ก็ เจริญพร